ยังบาดเจ็บอยู่นีนน่ะอยู่ทางโค้งวัวคัวเลยนี่แต่ว่าประกาศไปบนไก่แต่ว่างานเทศกาลมันหลายเดอ้อพ่อแม่พี่น้องขี่รถขี่ล่างให้ระมัดระวังไล่เซนว่าเหตุการณ์ทีเฮาผ่า,านไปเห็นในมณีแมนอุบัติเหตุเนาะรถจักตัากันน่าจะบาดเจ็บร้ายเติบอยู่เนาะอันนี้เฮาก็ออกมาไปกินข่าเนาะ ยำกลาคืนกลับมาพอดีเห็นเหตุการณ์นอกจากรถจักรกะซิมีรถจักรรถก็รถใหญ่หรือว่ารถใหญ่ตําคนยางบ่บางเทื่อกะรถใหญ่ไปตําเพื่อนพ่อแม่ประชาชนบางเทื่อกะรถใหญ่ไปตํากดรถใหญ่ที่จอดอยู่เนาะเขตตลาดหัวขวัวนี่คือกันคือกรณ์อันนี้ก็คือมีรถจักรไปตํากดรถใหญ่จนเสียชีวิตกะมีเนาะฮ่องกงอย่างก่อน ่งงงงปปอกตอนนี้เข้ามาเล่ะแถวแถวเวียงจันเซ็นเตอร์ด้วยตรมสมเนาะอีกเล้วราจะกลับไปแถวตลวาดรอกัวเนาะซึ่งว่าเริ่มต้นคลิปเขาก็คือเห็นรถจักรเกิดวุฒิเหตุเนาะอยู่นี่ก็ใิมีเขตกาาอสางยี่นี่เขาจะออมหัวปเป็นุสูงเนี่ยอะไรยะมีเคียนเขาจะไมได้ โอ้มียังได้ดีนะนี่คนหุ่มเต็มแล้วนะ,ะนโอ้เป็นต่อเปเบิงเนานะออนตอนนี้เข<อ>าอ,ออกมาแถวสีแยกไฟแดงถัดหลวงเขตเนี้ก็เป็นเขตหนึ่งที่ว่ามี ันเขาเปียก่ oh, pues ันเฟ้รเปิดปัดขึ้นว่าจกมเตเสิร์ชซิงโตด้ฮะนะเลิกแล้วบดิบังเสิร์ชซิงโต้ไรปีนี่นะโอ้โหมวนแท้อยู่สีเนียไฟแดงฐันหลวงบดิเกจกเสิร์ชเนาะนี่่กจกรเมืองหมดไล่เลย มันในลมนะ่ะมีแรงจันโอ้โหว่าคนสิตกก็หรือจังไรนเนี่ยลมแห้งขนาดได้ตอนนี้เจ็ดี ขับขบเปียวท่านเฟอร์แถวนี้แต่ว่าพยายามมากินอือพีเจาะเปิดปุ๊บปืนเลยนี่ดันหนาห้าน tamam. ี่เข e ้ามาตอนเสาร์คิดว่าพีเจาะเปิดห่านไปเสาร์แต่แทบโบ่แม่นใช่ไมัน่เจาะบนท่านในนอนกำลังเหนี่ยนห่านอยู่พ่อหลีลึกเลยก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เจาะไปเดินเทกเดินปลานะออกเทกแต่ปลามาต้องได้กินของกันท่อรอขับเปียวกินเฟอร์ก่อน จั่มื่อนอนท mm ีม hmm. ซ้ำอย่น mm ี่ก็มีอันนี่ตั้งเยอะมาแล้วเี่ยงเีเจ้าเสิร์ชจะใ่ปะ้วกอยไปเสิร์ต่อประหว่าเด้หกเจมากิเป้กัจ้นเนี่ยนั้นเลยเด้อเินกินจเอสียอยู่ัลเออไปเมื่อมาหน่อยหนึ่งพอดีเห็นรถเกิดอุบัติเหตุ เห็นบางทีเนาะอันน่ะเลือดออกปากของทังเนี่ย่ว่านอยคูไพ่มาแล้วไข่ยอยู่หนึ่งหกสองสี่มาแล้วยังบาดเจ็บอยู่ในน่นะอยู่ทางโค้งวอกัวเลยเนี่ยแต่ว่าปกะกาไปเบิบ่งไก่แต่ว่าก็เสีเบิ่งได้เยอะเนาะแต่ว่าโบดีบ,บังไกลไกไข่แต่นอยคูไพ่มาแล้วน่าจะเจ็๊ยบนักไร้เต๋ออยู่ตาโบ,บทึงขันเสียชีวิตดอกเด็กย,ย่างย่างขนาดจู ยังนั่งได้อยู่นี่รถจักรก้อกระเดียกวะมืนอ,นนอนกันเหมือนกันก็มากอกันหล่มขาดแทนเนี่ยให้ได้ฟังเราเหตุการณ์กันโอ้เป็นอะไรเนี่ยก้อกระเดียววะอันนั้นตัดหน้ารถโอ้โบริเวณมานน้ำกันโอ้แล้วออกมาจากท่อทคันนี้ตัดหน้า อันนี้มาทางซือสิบแปดล่างนี่เราสิบแปดล่างนี่อ OK. ๋ออกมาจากทางหอมพันต้องระวงังเนาะขี่รถเนาะต้องหาพี่น้องเจ็บเจ็บไร้เติบอยู่โอ้ยจุ้ยมีเฮ้มีจุย้ยเนาะมีจุ้ยอยู่อ๋อเปิดเปิดโอ้เจ็บเจ็บเจ็บไรเติบเลยถาลัารถต้งหมอเพราะนี่ กันลอกว่ใส่สักค,คุณนี้ได้ไปใช่ไหมโอเจ็บไปไหบ้ะล้มเมาแล้วเมาออกข้างออกข้างใหตรงไหนจอดลอกกอนอสำคัญละโบกี้่ว้อะไรลช่วงนี้กินเหล้ากินเบียร์ไรมาเกิดวที่เหตุนเล้าจะวารถไงมา,งาป,ปีนเนี่ยมาเสาร์เ ผูกไขมาแต่ว่ารถต้องมอยังมาทางรถต้องมอที่มาเอาอยางไหนเนาะเรียบลายได้เลือดออกปากแบบเซสิวิตผู้ไข้เอาเมื่อไหร่อายุอันนี้วันท่านันท่านเซสิตินี่ต้องเป็นรถต้องมอมาเอามาเอาเม่นหยังอันนี้ถ้ากว่าอุดมันกี้นี่ระวังระวังระวัง เฮเบิ้งอันคือสิเนี้ยเบิ้งเค๋เบิ้งรถเออเบิ้งรถอันน่ะเก๋ประเทศมาตีนเกินฟุตบาทแล้วมันเนี้ยอ้อันตรายอันตรายเอ้าผู้นี่ผู้ยูอะไรปะเหมือนไปห้องมองบ่ะรถนี้ได้ห้องมองไก่ไกเนี่ยนะห้องมองเมืองไก่ไกเนี่ยอะไรเนี่ยเขาเอวัน ไปไปกินเบียเซยบ่เมนค้นแถวหนีบ่ะฮะโอ้โยแล้ว่าเราต้องหมอตอกสวบ้านแต่ว่าแต่ว่าพุนี่เจ้บนักก่วพุนั่นหอส่พืชบาเม่นสำแนยได้เนี่ยนะเลือดจนออกจากปากสำแนย อันตรายอันตรายอต้อ,อตตงระวังกิโลกีล่างกิอลเอ้ยคอยไปคอยมาเดี๋ยวให้ผู้่ายก็จะจัดการเอาซอยไกายกายขั้นตอน,อ <c oughs> น,นของเขาแหละเนาะเนี่ยรถผู้พายนายจะเกิดโดนเสริฟแล้ว